สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันยามมะแลงอยู่ทุ่งนาจ้ะพี่น้องจ้า มาเอาควายกินน้ำ เอาควายลงกินน้ำ เอาควายเข้าคอกพี่น้องจ้า บรรยากาศฝนคือสิตกเนี่ย บรรยากาศครึ้มครึ้ม ฝนเหมือนจะตกเลย บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งควายแมบน้ำ ไปเบิ่งข้าวพี่น้องจ๋า ข้าวออกละ ข้าวเจ้านะแป้งออกละเด้อ มันออกยังบ่เต็มที่พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้าวกันเนาะจ้า น้าแป้งพาไปเบิ่งข้าว ไปดูข้าวกันก่อน ข้าวออกแล้วเด้อ ให้ควายมันแมบน้ำพี่น้องจ๋า ควายมันแมบน้ำให้มันเต็มที่ของมันเลย มันฮ้อน มันกินหญ้าอิ่ม อันน้าแป้งปล่อยออกจากคอกมันบ่ไปกินหญ้าเลยจ้าพี่น้องจ๋า มันโตนลงน้ำเลย สงสัยมันแค้น มันแค้นหญ้า มันอยากกินน้ำ บรรยากาศมืดเด้อพี่น้องจ๋า ฝนคือสิตกนี่ บรรยากาศครึ้มมืด น้าแป้งก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอาควายแมบน้ำ เอาควายเข้าคอกยามมะแลงพี่น้องจ้า น้าแป้งว่าสิลงมาหดของให้คุณยาย ของที่บ่อันต่อท่อบ่ถึง ต่อแป๊บบ่ถึงค่ะพี่น้องจ๋า มันเหี่ยว ข้าวออกแล้ว เบิ่งกันนะ อีน้อยบอก ลงไหม ลงไหม ลงไปเลย มันสิขึ้นมาลักกินข้าวอันบงนี่ได้นี่ค่ะ ใกล้ๆ อันสระนี่หันควายกินจนท่มสิหมดแล้วพี่น้องจ๋า เหียนจนหมด ไปลงไปแมบน้ำพอ บ่แมบแล้วเอาเข้าคอกได้นี่ ห่วย อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ เอาเข้าคอกเลยนะ อดกินน้ำนะ ข้าวออกแล้ว ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องจ๋า แม่นอยู่บ่ข้าวเจ้าตัวนี้ แม่นเนาะ ว้าว ข้าวสวยจังเลย เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวออกรวงแล้ว ข้าวเจ้าพี่น้องจ๋า อีกจักหน่อยแฮ่งสีอันแดงทั่วอันท้องนาเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้มันกำลังทยอยออก มันยังออกบ่หมด ยังบ่เต็มที่ บางหม่องก็สุกแล้วได้พี่น้องจ๋า ข้าวดอ ข้าวดอจะสุกแล้ว นี่พี่น้อง รวงข้าว ข้าวออกแล้วจ้า ข้าวเจ้าเนาะ อันนี้ ข้าวอันเหนียวซะยังบ่ออก ข้าวเหนียว โอ้โห มีแต่รวงงามๆ เลย เขียวขจีกระจอหมดเลย ข้าวเริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดือนหน้าก็แล้วพี่น้องเนาะ เดือนพฤศจิกา ปลายเดือนพฤศจิกาก็แล้วหมดแล้วพี่น้องจ๋า กำลังงาม กำลังออก มันไปใส่หันเบิง เบิง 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 เพิ่นจะไปกินหญ้าได้นี่ค่ะ บ่ให้มันไปหรอกพี่น้อง มันค่ำละ เอามันแมบน้ำนะ แป้งก็สิเอาเข้าคอกเลย เอาแมบน้ำแล้วก็เอาเข้าคอกไว้พี่น้องจ๋า เอาเข้าคอกไว้ เอาหญ้าให้เพิ่นกิน กินหมดมื้อหมดคืน ตัวนี้เดือนหน้าก็ได้น้องแล้วพี่น้องจ๋า น้าแป้งสิพาไปเบิ่งอันน้ำมันแห้งแล้วบ่บุ สวนคุณยาย ไปดูน้ำสวนหลังน้ำแห้งพี่น้องจ๋า เอาควายเข้าคอกแล้ว น้าแป้งสิแวะไปเบิ่งสวนคุณยายสักแป๊บหนึ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ไปกันเลย หลังน้ำลดพี่น้องจ้า คุณยาย คุณยายตีแปลงแล้ว เตรียมจะลงผักแล้วพี่น้อง เตรียมจะลงผักขายปีใหม่แล้วจ้า คุณยายตีแปลงแล้วพี่น้องจ้า เบิ่ง เตรียมจะเอาผักมาลงแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> คันคอกินอันนั้น ป้า หมากถั่วพู สังคือดกแท้ <laughs> ป้า ดอกมันโห มาดึงใบมันพี่น้องจ๋า ดึงใบมันลดเฮ็ดอัน หมากเฮ็ดสักหลากอยู่บัดนี้ ป้า ถั่วพูคุณยายดกจังเลยค่ะ ถ้าบ่ตัดใบมันออกหั้นแน่บ่เห็นฮอดหมากมันพี่น้องจ๋า อันนี้แพ็คคู่ คักแท้ ดกแท้ผู้ ทางใต้ผู้ <coughs> คักแท้พี่น้องจ๋า ดกมากเลย ถั่วพูคุณยาย สองสับลาบอยู่ มีแต่ถั่วพู แถวนี้มีแต่ถั่วพูหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาหาแนมบ่เห็น มันอันใบมันหนาเนาะ ใบมันหนา เห็นไหมนี่ ถั่วพู ป้า มันขึ้นต้นหมากอันหุ่งนี่แม่นหมดเลย ถั่วพูคุณยาย ห้อยสับลาบสับเลิบอยู่พี่น้องจ๋า ถั่วพูขึ้นต้นหมากหุ่ง ถั่วพูขึ้นต้นหมากหุ่ง นี่ไง ถั่วพูแร่พี่น้องจ๋านี่ ถั่วพูแถบแร่ โอ้ พืชผักคุณยายตามีตลอดจ้ะพี่น้องจ๋า หมดอันนึงคุณยายก็ปลูกอันนึง ป้า ห้อยตะลุตะหล่นอยู่ ถั่วพูคุณยายคือดกแท้ อ๋อ ผู้ ขึ้นค้างแป๊บเดียว อ๋อ ผู้ ดกจังเลย คัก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  คนงานบ่ มื้ออื่นให้คนงานมาต่อท่อให้พี่น้องจ๋า หน่วยนี้นะแป้งบ่เห็นมื้อนี้ พอเก็บแล้วหน่วยนี้บ่ได้เห็น แนมบ่เห็น ถั่วพูดกอยู่ได้จ้ะพี่น้อง ไป ไปหาป้าลุงไปเบิ่งทางผูกปะ ดูน้ำลด เดินตามแม่มานะ แม่พาป้าลุง ให้พี่พลอยมัดผมแล้วเดินตามแม่มา แม่พาป้าลุงไปดูน้ำทางนู้นก่อน ซื้อมาเพิ่มแล้วพี่น้องจ้า มะละกอฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ซื้อมาเตรียมไว้แล้ว จะลงเรื่อยๆ พี่น้องจ้า ผักคุณยาย อันนี้คุณยายไม่เอาแล้วค่ะ คุณยายไว้ทำพันธุ์ คุณยายสอยลงมาทำพันธุ์ บวบแก่พี่น้อง คุณยายเอามาเอาเม็ดมัน ไปกันเลย นี่นะแป้งเอามะเขือมาปลูกพี่น้อง มันสิได้กินอยู่บ่ เอา <laughs> สนดากกัน มะเขือพวง
สนดากกัน สนดากกัน
สนดากกัน ทางนี้เป็นสระอันกรมพัฒนาที่ดินเหรอ อันนี้มีหยังอ่านดูพลอย กรมพัฒนาที่ดิน
อันนี้ตดจุ๋ย
<laughs> สระจักสระพี่สังต่อสระพี่สังพี่น้องจ๋า นะแป้งบ่รู้นะคุณยายดอก อันนี้คลองไส้ไก่โครงการอีกโครงการหนึ่ง ว้าว คุณยายลงต้นทุเรียนอีกแล้ว ว้าว พี่น้องจ๋า ดูหลังน้ำลดค่ะ ตายหมดเลย
ไม่เต็ม
สวนคุณยายพังถล่มทลายมะละกอก็ไม่มี
ตรงนี้ไม่เต็ม
เอากบกระโดดจุ๋ม ตรงนี้อ้าวน้ำลดแล้วนี่หว่า
ตรงนี้ไม่เต็ม
เออ มันไม่เต็มแล้วลูกน้ำมันลดแล้ว แต่ของคุณยายอะสิ เซ็ตสบอเล่หมดเลย
ที่เธอเล่นตายอันนี้เต็มนะ
เออ ทางนี้เต็ม ทางนี้เต็มอยู่ ทางนี้ยังไม่ลด แต่ทางนี้ลดแล้ว ทางยางลดละพี่น้องจ๋า
ทางนี้ลดแล้วอะ
ลดแล้ว ถั่วพู น่าสงสารจังเลยอ๋อต้นกล้วยกับใบเหลืองอำยาบ พี่น้องจ้าหลังน้ำลดเสียหายไปหน่อยนึงไม่เป็นไร ขี้ดินแห้งปลูกใหม่พี่น้องจ้าขี้ดินแห้งน้ำลดลงจับดีแล้วก็ยังปลูกใหม่ป้านี่คุณยายให้นาแป้งมาหดน้ำทางนี่พี่น้องจ๋ายังบ่ได้ต่อทอมาอยู่อันขอบสระทางพี่มื้ออื่นว่าสิให้คนงานนี่มาต่อทอจากบงนี่พี่น้องจ๋าต่อทอแล้วก็โค้งหักมาทางนี้สิได้ปลูกของได้หลายๆเนาะมะเขือคุณยายออกลูกก็ได้พ้อยนี่ ต้นน้อยๆเตี้ยๆนี้ลูกกินได้แล้ว พี่น้องจ๋าเปิดขึ้นมึงด้วยนี่ นี่นี่ไง
นารินพี่พลอยเห็นกบ เล่นกบน้อยนารินกบน้อยกบน้อยเขียดน้อยนะ
ลูกหนึ่งพี่น้องจ๋า
เขียดน้อยอยู่ไหนเขียดน้อยอ่ะ
สระมีสองสระใหญ่พี่น้องจ๋ามันคนละโครงการเนาะสระใหญ่ทั้งพูนทางอันต้นฝรั่งที่นาแปลงห่อพูอันนั้นอีกโครงการหนึ่งอันนี้อีกโครงการหนึ่งทางยังดีได้ทางนี้ยังได้น้ำฝนพี่น้องจ้าบ่ซันหันตายหมดเลย โอ้โห น้ำลดแล้วก็ตายหมด ป้ามากล้วยคุณยาย เห็นตะไบปะลอบปะหลอ
ลินเห็นปลา
อย่าเข้าไปเหยียบนะลูกนะ อันนี้ต้นมังคุด
เห็นปลา
ปลาอยู่ในน้ำจะหลอมจะแหลม
เสริมจะแหลมตุ๊ดตุ๊ดนารินมีใบชุบชา
เอามีใบชุบชาอะไรคะ อ้าว ไอ้ต้นถั่วนี้ยังรอดนี่หว่าเนาะ
มันเกาะหญ้า
มันก็แข็งแรงได้ละเนาะ นึกว่ามันสิบวมน้ำตาย ว้าว มันจะได้มาทำค้างมันนะเนี่ย หรือคุณยายเฮ็ดหยังคุณยายเฮ็ดมักบวบปีบ่มักถั่วปีบ่ต้องบ่ได้เฮ็ดค้างมันเนาะมันก็แข็งแรงอยู่ได้มักถั่วนี่
ให้มันเกาะ
บ่ตายผู้เนาะทางยอดขึ้นเต็ก
ใบไข่ไข่
เอ้ยทะบ
คุบหนู
คุบหนู คุบกบ น้องนลินคุบกบแล้วพี่น้อง กบมันหลายโพดมักถั่วมันงามเด้อมันบริบวมน้ำนะคะ เป็นบางต้นพี่น้องจ๋าเป็นบางต้น
เหมือนพิงเลยอ่ะหัวเราะเหมือนชุงพิงเลย
เอาต้นอันนี้มาละไม่ได้มาทำฮะ
หัวเราะเหมือนชุงพิงเลย
เออ ก็หัวเราะเหมือนพุ่งฟิงเอ๊ะ
ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไร
รูอบอบ
รูอบอบ
ขอจบบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เก็บบรรยากาศตอนแลงๆ ให้พี่น้องเบิ่ง
มันก็ดุมดุม
ลงมาเอาควายกินน้ำ ลงมาเอาควายเข้าคอก ให้น้องสายเพิ่นบ่ว่าง จักไปตกปลาอยู่ซิใด พาพี่น้องมาเบิ่งอันหลังน้ำรดสวนคุณยาย สระนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ได้อพี่น้องจ้า
หลังคาด้วย
จ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คุณยายกำลังจะลงของสวนคุณยาย ดูกันไปเรื่อยๆ จ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า ออกมา เจ้า เจ้า
ไหนน้อง
ผีมาเข้าบ้าน
นารินมาสวัสดีป้าลุงก่อนลูก
เข้าบ้านเร็ว
อ่ะ สวัสดีป้าลุงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มื้อนี้วันศุกร์พี่น้องจ้า ใส่ชุดหมอหอม วันศุกร์ พรุ่งนี้หยุดแล้ว เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม หยุดกี่วันคุณครูบอก
กี่วัน
ฮะ สวัสดีค่ะ
จะล้ม
สวัสดีค่ะ